สวัสดีครับ จากที่ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับ ได้ทำคลิปสอนเรื่อง Liveworksheet นะครับ การทำใบงานแบบ Interactive ครับ ซึ่งจะมีการแนะนำตั้งแต่การสมัครใช้งานนะครับ การทำใบงานแบบต่างๆครับ เติมคำ drop down multiple choice checkbox นะครับ โยงเส้นจับคู่ลากและวาง word search listening นะครับ speak อะไรเยอะแยะเลยนะครับ ทีนี้ปรากฏว่านะครับคุณครูบางท่านอาจจะดูยังไม่ละเอียดนะครับ ก็มาถามว่าแล้วจะให้นักเรียนส่งงานยังไงนะครับ คุณครูจะตรวจงานยังไงนะครับ ในคลิปนี้คุณครูอภิวัฒน์ก็จะมาแนะนำให้นะครับ วิธีการนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ โดยที่คุณครูก็อาจจะมีห้องเรียนออนไลน์อยู่แล้วนะครับ สามารถที่จะเอามาทำเป็นใบงานอยู่ในนี้ได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้าไปที่ Liveworksheet นะครับที่เราเคยสร้างไว้ก่อนครับ ผมก็จะเข้าไปที่เว็บ Liveworksheet นะครับ จากนั้นคุณครูก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นชื่อเรานะครับเนี่ยและก็ให้ไปเอางานนะครับที่เราทำใบงานไว้แล้วอยู่ที่ My Worksheet นะครับ คลิกเข้าไปที่ My Worksheet ของเราครับ จากนั้นคุณครูก็จะเห็นใบงานนะครับ ที่คุณครูสร้างไว้แล้วนะครับ มีกี่อันกี่อันก็จะโชว์อยู่ในนี้แหละนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมขอยกตัวอย่างสักหนึ่งงานก็แล้วกันครับสมมติว่าผมจะเอางานนี้นะครับ ไปทำเป็นใบงานนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ใน Google Site นะครับ ผมก็คลิกตรงนี้นะครับ หรือใครไม่ได้ใช้เป็นห้องเรียนออนไลน์แบบ Google Site ก็เป็น Classroom ก็ได้นะครับ ก็ Add to Classroom ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือใครทำห้องเรียนเป็นแบบ Messenger Room หรือห้องเรียนแบบไลน์เฉยๆอย่างเงี้ยก็ส่งเข้าไปในห้องได้เลยนะครับ เอาอะไรส่งเข้าไปก็คือเอาลิงก์ครับ ลิงก์อยู่ตรงนี้ครับ link to this worksheet นะครับ ก็คือใบงานนี้แหละ นี่คือลิงก์ของใบงานนี้นะครับ ซึ่งจะมี ไอ ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เรา copy ลิงก์ตรงนี้เลยครับนะคลิกไปที่ copy ตรงนี้ครับ พอเรา copy เสร็จนะครับอ่าสมมติว่าผมจะเอาไปไว้นะครับใน Google Site นะครับ ในห้องเรียนออนไลน์วิชาม สี่ สมมตินะครับใบงานที่ หนึ่งจุดสอง อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็แค่คลุมตรงนี้ครับ คลิกไปที่รูปลิงก์ตรงนี้ครับ รูปโซ่เนี่ยนะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ จากนั้นก็กดใช้นะครับ นี่ก็จะเกิดใบงานขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็ไปกดเผยแพร่ครับอ่าหลังจากทำใบงานเสร็จคุณครูต้องเผยแพร่ทุกครั้งเลยนะครับ เพื่อให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเผยแพร่ครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรียบร้อยเสร็จนะครับ ทีนี้นะครับ นักเรียนล่ะนะครับนักเรียนทำยังไงอ่าผมก็จะสมมุตินะครับ นักเรียนนะครับ เปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมานะครับ และนักเรียนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูนะครับอ่าส่วนนักเรียนเรียนผ่านเว็บไซต์กันแล้วกันอ่าเรียนผ่านสมาร์ทโฟนนะครับ นักเรียนก็เข้ามาที่ห้องเรียนครูอภิวัฒน์แบบนี้นะครับ พอนักเรียนเข้ามาที่ห้องเรียนครูอภิวัฒน์นะครับ ก็ไปที่วิชาเทคโนโลยีม สี่ นะครับ แบบนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนไปที่ใบใบงานที่ หนึ่งจุดสอง นะครับ เมื่อกี้เราสาธิตที่ หนึ่งจุดสอง ครับ นักเรียนก็แตะเข้าไปแบบนี้ครับ พอแตะมันก็จะขึ้นหน้า worksheet ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนักเรียนก็เข้าไปครับพิมพ์ชื่อนะครับอ่ะพิมพ์ชื่อสมมติว่าเป็นชื่อง่ายๆนะกกกนะครับอ่ะชั้นนะครับม สี่ทับหนึ่งนะครับอ่ะเลขที่หนึ่งนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็ตอบคำถามตรงนี้นะครับ ช่องนี้ตอบว่าอะไรนะครับ ตอบว่าใบอย่างเงี้ยนะครับนักเรียนก็ตอบลงไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับอ่ะอันนี้ตอบว่าผล ครับ อันนี้ตอบว่าลำต้น ครับ ส่วนนักเรียนกำลังทำใบงานในสมาร์ทโฟนนะครับ ตรงนี้ก็คือรากอย่างนี้นะครับ พอนักเรียนทำเสร็จนะครับ นักเรียนก็แตะไปที่ finish ตรงนี้นะครับ finish ครับ พอ finish เสร็จนะครับ นักเรียนก็จะต้องส่งคุณครูตรงนี้นะครับ อีเมลนะครับ my answer to my worksheet ครับ ให้นักเรียนแตะไปที่รูปอีเมลตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาให้นักเรียนกรอกนะครับ ทีนี้นะครับ enter your full name นักเรียนก็ต้องใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับ ชื่ออะไรครับอ่าเมื่อกี้ชื่อกกกครับ group level นะครับ อยู่ห้องมไหนครับ ก็คือครับม สี่ทับหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ อ่า school subject วิชาอะไรอ่าเมื่อกี้เป็นวิชาเทคโนโลยีครับ นักเรียนก็พิมพ์วิชาชื่อวิชาลงไปนะครับ เทคโนโลยีอย่างเงี้ยนะครับ เทคโนครับเอาง่ายๆนะครับ เทคโนครับ เสร็จแล้วนะครับตัวสำคัญนะครับ ในการที่จะส่งครูตรงนี้คือนะครับ ตัว key code นะครับ หรืออีเมลนะครับ ถ้าคุณครูนะครับ แจ้งอีเมลให้นักเรียนนะครับ หรือระบุ key code ให้นักเรียนนะครับ อันนี้คุณครูต้องแจ้งนักเรียนทุกคนทุกห้องครับ คุณครูจะระบุไว้ในใบงานก็ได้นะครับ ระบุไว้ในใบงานก่อนส่งก็ได้ หรือคุณครูจะแชร์เข้าไปในกลุ่มในอะไรก็ได้ ให้นักเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่ส่งงานคุณครูเนี่ยต้องใส่ key code ตัวนี้เสมอนะครับ ทีนี้นะครับคุณครูนะครับ key code ของคุณครูอยู่ตรงไหนอ่าผมขอสลับมาที่ worksheet นะครับ key code ของคุณครูถ้าคุณครูลืม หรือยังไม่ได้แชร์นะครับ ให้มาเอาตรงนี้นะครับ มาที่ชื่อตัวเองตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ My Account ตรงนี้ครับ คลิกไปที่ My Account ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านซ้ายมืออยู่ตรงนี้นะครับ Key Code เห็นไหมครับ นี่คือ Key Code ของคุณครูครับ หรือคุณครูจะ generate ก็คือสร้าง Key Code ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่แนะนำว่าใช้ตัวไหนนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นตลอดครับ ทุกวิชานะครับ ทุกใบงานนะครับ จะใช้ Key Code เดิมเสมอนะครับ นักเรียนทุกคนต้องใช้ Key Code นี้เพื่อจะส่งให้คุณครูนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นักเรียนจะต้องป้อน key code นี้ครับ เวลาที่จะส่งงานครูครับตรงนี้นะครับ enter ถ้านักเรียนไม่อยากส่งอีเมลนะครับ นักเรียนก็ป้อน key code ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย M A เก้า ครับ อย่างเช่นของผมนะครับ Q I แล้วก็ T นะครับ B O B O D O H นะครับ D O H โอเคนะครับ พอนักเรียนส่ง key code นะครับ แบบนี้ขึ้นมานะครับป้อน key code เสร็จนะครับ นักเรียนก็แตะไปที่ send เลยครับ อ่าพอ send เสร็จมันก็จะขึ้นว่านะครับ your answer have been sent to your teacher good luck นะครับคำตอบได้ถูกส่งไปให้คุณครูเรียบร้อยแล้วนักเรียนกดปุ่มตกลงได้เลยครับนักเรียนก็แตะไปที่ตกลงครับแล้วมันก็มีเฉลยครับตรงนี้ก็เฉลยให้ดูด้วยนะครับนักเรียนก็เฉลยครับ ก็จะเห็นว่าตัวเองถูกถ้าถูกก็คือสีเขียวหมดครับและนักเรียนก็จะเห็นคะแนนตัวเองได้ด้วยครับว่าตัวเองได้กี่คะแนนนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คุณครูอาจจะให้นักเรียนนะครับ แคปนะครับแคปหน้าจอเป็นรูปภาพไปส่งอีกทีก็ได้นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็กดแคปหน้าจอครับแคปชึ่ง อ่าเรียบร้อยนะครับ พอนักเรียนแคปหน้าจอเสร็จนักเรียนก็จะมีรูปนะครับอยู่ในนะครับอยู่ในมือถือแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนก็ต้องไปส่งงานคุณครูนะครับหลังจากที่ทำใบงานนี้เสร็จครับอ่านักเรียนก็จะ back กลับมาครับ วิธีส่งงานคุณครูนะครับซึ่งนะครับผมได้ทำระบบครับส่งงานนะครับอยู่ที่หน้าหลักนะครับก็แตะเข้ามาที่หน้าหลักของคุณครูครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็เลื่อนมาที่ตรงนี้ครับ การส่งงานส่งงานครูเห็นไหมครับนักเรียนก็แตะเข้าไปที่ส่งงานนะครับ อันนี้นะครับแล้วแต่คุณครูทำระบบแบบไหนแบบ Google Form หรืออะไรพอดีของผมเนี่ยทำเป็นแบบ Glide App นะครับ ผมก็แตะเข้าไปที่ส่งงานนะครับแตะเข้าไปที่ส่งงานนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ใส่ชื่อตัวเองไหมครับ นักเรียนก็ใส่เหมือนเดิมครับเวลาส่งงานก็กกกนะครับ เสร็จแล้วก็อยู่ชั้นไหนนะครับก็สี่ทับหนึ่งมสี่ทับหนึ่งนะมนะครับสี่ทับหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขที่หนึ่งใส่ลงไปอย่างนี้นะครับวิชาที่เรียนกับครูอภิวัฒน์นะครับนักเรียนก็แตะก็เป็นเทคโนโลยีมสี่ทับหนึ่งนะครับ เรื่องที่ส่งนะครับก็คือใบงาน ครับ ใบงาน ใบงานหนึ่ง ช่วงนี้ มารัวๆนะครับ เสร็จแล้วก็นักเรียนก็อัปโหลดไฟล์ส่งครับเนี่ยเลือกไฟล์ครับ เลือกไฟล์นะครับแล้วก็นักเรียนก็ไปเอารูปภาพที่นักเรียน screenshot เมื่อสักครู่นี้คือรูปนี้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็กดส่งงานได้เลยครับ อันนี้คือในส่วนของระบบการส่งงานนะครับในห้องเรียนออนไลน์ใน Google Site นะครับก็เรียบร้อยนะครับนักเรียนก็กดส่งงานนะครับทีนี้นะครับเมื่องานไปถึงคุณครูแล้วนะครับ ทีนี้เราก็เช็คงานได้สองทางนะครับ ก็คือนะครับกลับมาตรงนี้นะครับ แล้วมาที่ My Worksheet ครับ เวลาคุณครูเข้ามาทุกครั้งนะครับ มันจะมีตรงนี้ครับ Notify แจ้งเตือนเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี Notify แจ้งเตือนว่าครับ มีคนส่งงานมาแล้วนะครับ ถ้าคุณครูจะตรวจใน Worksheet นะครับ Liveworksheet เนี่ยก็มาตรวจตรงนี้ได้เลยครับ แตะเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะเห็นเห็นไหมครับกกกมสี่ทับหนึ่ง send ครับแบบฝึกหัดครับ เข้ามาใน mailbox ของคุณครับตอนนี้คือ mailbox ของเราครับ แล้วคุณครูก็จะเห็นงานนักเรียนตรงนี้นะครับ คุณครูก็คลิกตรวจดูได้เลยอ๋อเนี่ยส่งงานมาแล้วนะครับก็ก็นะครับได้กี่คะแนนนะครับ ครูก็จะเห็นแบบนี้นะครับใน mailbox นะครับเนี่ยนะครับใน My Worksheet นะครับใน Mailbox นะครับก็จะเห็นแบบนี้เลยครับ ทีนี้นะครับเมื่อครับเมื่อคุณครูตรวจงานเสร็จอะไรเรียบร้อยครับ อันนี้คือการดูงานใน Worksheet นะครับ ส่วนการดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเรื่องส่วนตัวของครูแต่ละคนนะครับ ว่าคุณครูได้ทำโฟลเดอร์ครับในไดรฟ์ไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งผมก็ได้อธิบายวิธีการตรวจงานครับ ไว้อีกไฟล์หนึ่งเรียบร้อยในอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าตรวจงานยังไง งานที่นักเรียนส่งเข้ามานะครับ งานที่นักเรียนส่งเข้ามาใน Google Site ของเราเนี่ยนะครับเมื่อส่งผ่านตัวนี้ครับ ข้อมูลทุกอย่างที่ส่งมันก็จะไปอยู่ใน Google Sheet ครับ อันนั้นก็สบายเลยครับ คุณครูก็จะเห็นเลยว่าใครส่งใครส่งใครส่ง อันนี้มันจะตรวจงานง่ายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นระบบครับใน Google Sheet ครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคครับวิธีการครับส่งงานของนักเรียนและก็การตรวจงานของคุณครูนะครับ ที่สร้างจาก Liveworksheet นะครับว่านักเรียนส่งงานยังไงครูตรวจงานยังไงนะครับ น่าจะพอเป็นแนวทางนะครับ ในการนำไปใช้งานนะครับ หรือว่าไป apply นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ